กลางดึก สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาทางพิเศษอุดรรัถยาใกล้เมืองทองธานีเต็มไปด้วยซากรถยนต์กว่า สิบ คัน ที่ชนต่อเนื่องกันระเนระนาด ชิ้นส่วนกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวจราจร พร้อมคราบน้ำมันที่รั่วไหล เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลื่อนย้ายรถและทำความสะอาด ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมง ในการจัดการรถยนต์เหล่านี้ ก่อนจะเปิดการจราจรได้ตามปกติ ผู้บาดเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มรถแต่งซิ่งขับแข่งกันด้วยความเร็วสูงบนทางด่วน จนพุ่งชนรถคันอื่นอย่างไม่ทันตั้งตัว หนึ่งในผู้เสียหายขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เผยว่าถูกชนท้ายอย่างแรงจนรถกระเด็นไปชนซ้ำอีกคัน ขณะที่คนรักของเขาซึ่งนั่งมาด้วยศีรษะกระแทกบาดเจ็บต้องนำส่งโรงพยาบาล ส่วนรถซิ่งที่ก่อเหตุกลับเร่งเครื่องหลบหนี เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความเสี่ยงบนทางด่วนที่ควรเป็นเส้นทางปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน แต่กลับถูกใช้เป็นสนามแข่ง
ตอนมือกูยังสั่น
จนสร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิต กรณีนี้ตำรวจสภ.ปากเกร็ดกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบปากคำผู้ขับขี่ หากพบการแข่งรถจริงจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้ทางด่วนกลายเป็นพื้นที่อันตรายอีกต่อไป สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต